ข้าไม่รู้หรอกนะว่าเจ้าไปได้ยินข่าวลือแบบไหนมา แต่ว่าข้าไม่ได้ชอบผู้ชายหรอกนะ นี่เขาคิดว่าข้าเป็นผู้ชายเหรอเนี่ย แล้วก็เจ้าคงต้องผิดหวังแล้วล่ะ ข้าไม่สามารถอภิเษกกับใครได้ มันเป็นเพราะว่าคำทำนายน่ะ มีคำทำนายหนึ่งที่โด่งดังมากๆเกี่ยวกับองค์รัชทายาท กล่าวว่าผู้หญิงคนแรกที่เขาจะอภิเษกด้วย พวกเขาจะใช้ชีวิตที่เหลือทั้งชีวิตอย่างโดดเดี่ยว ชีวิตของพวกเขาจะเต็มไปด้วยความโศกเศร้า และสุดท้ายพวกเขาจะต้องตายไปอย่างน่าอนาถ แต่ข้าไม่เชื่อหรอก ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องจริง ข้าก็ไม่สนอยู่ดีนั่นแหละ เพียงแค่สามารถช่วยตระกูลของข้าได้เท่านั้นก็พอแล้ว เอาล่ะ ข้ารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้พบท่าน ข้าคืออัศวินหญิงแห่งกองบัญชาการที่สี่และรับคำสั่งภายใต้ เอเลนา เบลส์ นี่เขารู้จักชื่อของข้าด้วย เจ้ารู้ได้ยังไงว่าข้าตกอยู่ในอันตราย แล้วเจ้าต่อสู้ได้เก่งขนาดนั้นได้ยังไงกัน ตระกูลของข้าพวกเขาไม่รู้ว่าข้าแอบฝึกวิชาดาบอย่างลับๆ วันนี้ข้าก็แอบออกมาฝึกวิชาดาบเฉกเช่นเคย ข้าเข้าใจแล้ว ถ้าเจ้า อืม ข้าเชื่อเจ้า เพคะ ข้าจะเชื่อใจเจ้าก็แล้วกัน อะ อ้าว ง่ายกว่าที่คิดแฮะ เขารู้แม้กระทั่งชื่อของข้า ฝ่าบาท พวกเราเคยพบกันมาก่อนหรือเพคะ ถ้าหากเจ้าจำไม่ได้ เช่นนั้นก็แสดงว่าเราไม่เคยพบกันมาก่อน แต่ก่อนอื่นเลย ทำไมเจ้าถึงอยากจะอภิเษกกับข้ากันล่ะ แถมจู่ๆเจ้าก็มาขอข้าอย่างกะทันหันแบบนี้ ตระกูลเซลส์ของข้าได้ถวายการรับใช้แก่เหล่าราชวงศ์เช่นท่าน พวกเราจึงหวังเพียงแค่อยากให้ท่านปลอดภัยและขึ้นครองบัลลังก์ มันจะเป็นเกียรติอย่างมากถ้าข้าได้รับใช้อยู่เคียงข้างท่าน แม้ว่าข้าจะยังอ่อนแอก็ตาม นี่เจ้าอยากอภิเษกกับข้าตั้งแต่แรกที่เจอกัน เพียงเพราะว่าตระกูลของเจ้านั้นรับใช้ข้างั้นเหรอ เพคะ ข้าไม่ได้ต้องการจะอภิเษกกับท่านจริงๆหรอก ข้าเพียงต้องการจะบอกกับท่านว่าข้าอยากจะรับใช้เคียงข้างท่าน ถึงแม้ว่าท่านจะไม่ต้องการก็เถอะ แต่ข้าก็อยากจะช่วย ใครบอกกัน ใครบอกกันล่ะว่าข้าไม่ต้องการ ข้าชอบนะ ข้ายอมรับคำขอของเจ้าก็แล้วกัน ข้าได้คำตอบที่ต้องการแล้ว แต่ว่ามันแปลกๆแฮะ คำถามสุดท้าย เจ้าก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าชะตากรรมแบบไหนกำลังรอข้าอยู่ เจ้าแน่ใจแล้วหรือ จะไม่เสียใจทีหลังใช่ไหม แล้วก็เจ้าไม่รู้หรอว่าข้าถูกเรียกว่าสัตว์ประหลาดน่ะ เจ้าลองคิดให้ดีก่อนตอบข้าก็แล้วกัน นี่เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วนะที่เจ้าจะเปลี่ยนใจน่ะ นี่ไม่ใช่เวลาที่ข้าจะมัวลังเล ถึงแม้ฝ่าบาทจะเป็นสัตว์ประหลาดข้าก็ไม่สนใจเพคะ ทำไมล่ะ เจ้าอยากเป็นจักรพรรดินีมากขนาดนั้นเชียว เพคะ ถ้าหากท่านได้เป็นจักรพรรดิ ข้าเองก็จะได้มากกว่าแค่ตำแหน่งจักรพรรดินีเสียอีก แต่ว่านะ จงอย่าลืมซะล่ะ ว่าเจ้าจะต้องเป็นฝ่ายที่ติดตามและรับใช้ข้า ฝ่าบาทองค์รัชทายาท ท่านอยู่ที่ไหนหรือพะยะค่ะ มาช้าแฮะ ฝ่าบาทอาจจะมีนักฆ่าแฝงตัวอยู่ในกลุ่มนั้นก็ได้นะเพคะ ไม่เป็นไรหรอกน่า คนของข้าก็มาถึงแล้ว แต่ก่อนอื่น เจ้ารีบไปจากที่นี่ก่อนที่จะถูกจับได้เถอะ เดี๋ยวข้าจะไปหาเจ้าเองภายในสิบวัน อย่าได้เป็นกังวลเลย เข้าใจแล้วเพคะ ฝ่าบาทเองก็ได้โปรดรักษาตัวดีๆด้วย แล้วก็ระวังอาดยุคแห่งลูเนตด้วยนะเพคะ พาเวลลักมันเป็นทรราชที่แย่งชิงบัลลังก์มาเป็นของตัวเอง แต่ว่าในยุคนี้มันมีตำแหน่งเป็นอาดยุคแห่งลูเนต จะระวังเอาไว้ก่อนก็ไม่มีอะไรเสียหายนี่นา บอกให้ข้าระวังท่านลุงอย่างนั้นหรือ มันคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง มันรอดไปได้ยังไงกัน เกิดอะไรขึ้นหรือเพคะ ไม่มีอะไร ออกไปได้แล้ว เพคะ ฝ่าบาท ล้มเหลวอีกแล้ว องค์รัชทายาทคาลิซัส ข้าจะทำให้เจ้าเสียใจเองที่ไม่รีบตายไปซะตั้งแต่ตอนนี้